เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูใกล้ๆนะครับว่า ชัดๆนิดหนึ่งนะครับว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ครับ บ้องแบ๊วหน้าตาน่ารักมาก นางอายอีกชื่อหนึ่งก็ลิงลมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ลูกตัวเล็กของมัน พลัดหลงกับแม่ของมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หรือว่าอาจจะเป็นวัยที่ออกหาอาหารได้แล้วนะครับ ปกติจะเป็นสัตว์ที่ขี้อายนะครับ จะหลบเก่งมากนะครับ อันนี้หล่นมาพอดีก็เลย มีโอกาสได้ถ่ายเห็นชัดๆเต็มๆนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาบ้องแบ๊วน่ารักมาก เดี๋ยวก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ครับ ตามธรรมชาติให้มัน มีชีวิตรอดต่อไปสร้างสมดุลให้กับธรรมชาตินะครับ โอเคครับ แล้วพบกันครับผม สู้ๆนะเจ้าตัวเล็ก